เรื่องเล่าขำขำกวนกวน เรื่องที่เก้าตอนนี้ให้ชื่อเรื่องว่า บุญมีแต่กำบัง นายเบิ้มซึ่งอาศัยอยู่ในสลัมแห่งหนึ่ง มีนิสัยเกกมะเหลกเกเร วันวันหนึ่งเอาแต่กินเหล้า สูบบุหรี่และก็เล่นการพนัน เป็นที่เอือมระอากับเพื่อนบ้านที่อยู่บริเวณนั้นเป็นอันมาก แต่แล้ววันหนึ่งนายเบิ้มเกิดโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ทำให้นายเบิ้มดีใจมาก จึงได้ชวนเพื่อนๆและเพื่อนบ้านบริเวณแถวนั้นมาร่วมฉลองกินเหล้ากันที่บริเวณสนามใกล้ๆบ้าน เมื่อนายเบิ้มเริ่มเมาเต็มที่แล้วจึงได้พูดขึ้นว่า ฮ่าคอยดูนะ ข้าจะไม่อยู่แล้วในสลัมแห่งนี้ ข้าจะไปหาบ้านใหม่หลังใหญ่ๆโตๆ แล้วก็จะขี่รถเก๋งเย้ยไอ้พวกที่มันเคยดูถูกข้าไว้ ถ้าพวกเองไม่เชื่อนะข้าจะทำให้พวกเองดู ว่าแล้วนายเบิ้มก็จุดไฟเผาบ้านตัวเอง แล้วก็มานั่งกินเหล้ามองดูไฟไหม้บ้าน เมื่อไฟไหม้บ้านมอดเกือบจะหมดทั้งหลัง นายเบิ้มนึกอะไรขึ้นมาได้ จึงได้ตะโกนขึ้นมาว่า ตายห่า กูลืมลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งไว้ในบ้าน ซวยแล้วกูบ้านก็จะไม่มีจะอยู่แล้ว